รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เขินจังเลยอ่ะเขาไม่รู้หรอกแต่ฉันเขินนะ อะไรอะบ้าตัวเอง โอเคโทรเรียกรถพยาบาลดิ
อย่ามาตลก
ดูนะลูกกูตกตกลูกกูตรงได้ลูกกูไปนะ
เหมือนเอเลี่ยนอะอีดอก
ห่อมกกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยไปไหนหัว ไม่มีอารมณ์อะไรต่อเนื่องเลย
กูจะท้องเสียไหมอ่ะ
มันก็ไปสิก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่งเอตรงเนี้ย ไป
นี่
จูน ขำทำไม พอแล้วล้อมือนี่เอาสูนี่เอา
นี่ฮายอ่ะ
มันจะขำอะไร
ขำหน้ามึง
ขำอะไรเนี่ยเอาใหม่อีดอก
Action ดึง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 เออดึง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 
นั่งนั่ง ไป ไป
เอาเร็ว
เอามานี่
ถูก
นั่งนั่งมานั่ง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  เป็นไรอีกเราเนี้ย ยังเศร้าอยู่ ยังเศร้าอยู่ ไปมาใหม่เลยไปมาใหม่ ไปมาใหม่
เมื่อกี้มันก็โอเคแล้วว่า
เล่า อย่าเย็บ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคัดใหม่โอเคมาพอไป
เอาตรงนี้นะ
ไม่กูจะดูมึงว่าแบบมึงอะกินปุ๊บอะแล้วมึงทำหน้ายังไงมึงจะไม่ต้องมองหน้ากูไงเข้าใจปะกินเสร็จไม่ต้องมองหน้ากูนะเหม่อไปข้างนอกเพราะเดี๋ยวมึงจะขำกูกูจะทำหน้าแบบ จูน ขำทำไม เนี่ยขำอีกแล้วพอแล้วล้อมือนี่เอาสูนี่เอา ชาวบ้านทั้งหลายหมดแล้วมือนี่จ้า
นี่ฮายอ่ะ
มันจะขำอะไร
ขำหน้ามึง
ขำอะไรเนี่ยเอาใหม่อีโด
ว่าถ้าไม่ขำมันจะแปลกทำงานกับพี่ไฮได้ที่ไม่ขำนี่เป็นอะไรที่ยากมาก
ไม่อยากบอก
อย่าทักอย่าทัก
ถามว่า
ขำอะไรกูเนี่ยไม่ให้ขำเหรอเค
พี่ไฮอย่าไปทักดิว่าอย่าขำนะ
เออ
เอ้า เค5 4 3 2ไม่ต้องมองกล้องเล่นต่อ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  ได้อยู่ได้อยู่ เล่นไปเลยนะจูเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย ชิมขนมบ้างสิกินขนมบ้างกินขนมบ้าง ชีวิตฉันอกหักเว้ยผู้ชายก็ทิ้งฉันไป แม่ง3 2มา เชีย ได้เบอร์ เซ เดินมาเลยเดินมาข้าง เชียได้เคถอดหมวกกันน็อกใช่ปุ๊บ คือแบบว่าก่อนวางหมวกกันน็อกอ่ะขอส่องกระจกก่อนได้ปะแล้วค่อยวางหมวกกันน็อกทับถอดหมวกกันน็อก โอ้ perfect จูนอย่างนี้เด้อเคเดินมาให้พี่หน่อยนะเคเดินปุ๊บ
ให้เคเป็นจุดสายตาใช่ไหม
ใช่อ่ะจูนเอาอย่างนี้เด้อเตรียมกันเด้อ
คือ
แล้วเราก็มองเคเป็นหลักเลยแล้วพอเคเดินมาใช่ปะ
สายตากูมองที่กูต้องมองแบบไหนมองธรรมดาก่อนหรือยังไง
เราว่ากูอ่ะเป็นเคใช่ปะมึงมองกู
เออ
เคยมองคนอย่างนี้แบบมองตามอย่างเงี้ย เคยปะ
มองตามแบบเปิดอัพ
มองตามแบบมองแบบจนน่าเกลียดเลยอ่ะแบบกูมากูเป็นเคแล้วมึงมองกูปุ๊บ กูไม่ได้สนใจแต่กูว่ากูก็หันมายิ้มให้แบบว่ามีคนมองกูมึงก็ยิ้มอย่างเงี้ยน่ารักแล้วกูก็นั่ง ขณะที่เคยังนั่งอยู่แบบว่าเล่นโทรศัพท์ระหว่างรอจูนก็ยังมองเคด้วยสายตาที่แบบ
เงิน
เคเอาจริงเคจะเดินได้ก็ต่อเมื่อพี่ไฮกับพี่จูนทำท่าแบบ first love จูนพยายามจะเล่นไม่ใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับ
ไม่เอาแบบนั้นนะพี่ไฮ
เคก็จะเสียใช่ไหม เคก็จะแบบว่า แต่ฉันจะไม่ชอบฉันไม่ได้ชอบเคฉันก็จะแบบว่า จูน จูน ไปเค
กูจะท้องเสียไหมอ่ะ
จูนครั้งแรกไม่หัน จูนครั้งแรก หันได้เหรอฮะ ไม่ใช่แบบว่าฮะมีอะไรเคพี่จูนเริ่มไปแล้วนะอันนี้พอปักหลุดแล้วหนียาวเลยนะปักเงี้ย มึงจะตั้งแต่แก้วแรกเลยเหรอ มึงจะตั้งแต่แก้วแรกเลยเหรอ
ต้องกินก่อนเหรอ
ต้องกินกับเขาก่อนสิเป็นมารยาทอ่ะ ดอกเร็วๆไป ฉันดูไม่โปรในการเสิร์ฟเลยอ่ะฉันต้องเป็นเจ้าของร้านนี้สิฉันต้องเสิร์ฟได้ดีมากด้วย
อุ้ยผ่านดีมาก
ฮะ
ดีมาก
ก็ใช่ไงแต่รู้ตัวเองนะ เห็นพัดลมไม่แน่นแล้วก็นั่นน่ะ ไม่เหลือ
ไม่เห็น
กูว่าน่าจะเห็นแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
โอ้ อลังการมากหน้าผากเปิดสูงสุดๆ
พูดแล้วกูเสียเซลล์เลย
แล้วผักเปิดสูง
มา โอ้โห นั่นโคตรใช่อ่ะ สายตามึงเริ่มจริงแล้วเนี่ย จริงๆใช่ไหมเนี่ย
อะไร
กูอันนี้กูเล่นในบทจริงไหมเนี่ย
เอ้ามึงกดถ่ายยังนี่
เมื่อกี้ดีมาก
ถ่ายอยู่ มันก็ไปสิก็นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่งเอตรงเนี้ย ไป
เนี่ย
เนี่ยเหมือนทุกอย่างกั้นไว้แล้วพี่หายไปจิ้มมันแตกพุ่งออกมา
เอาใหม่ไม่ไปก็เรื่องมึงนะ ก็ไปดิ
เอาจะหมดกา
เค ลูกโป่งกำลังจะเป่าใหม่ลูกโป่งแตกอีกแล้วเมื่อกี้
มึงอ่ะ
ไม่ไปกูยังไม่ได้พูดเลย เอาใหม่นั่งเหมือนพี่ไฮสิ
เอาไม่เหมือนเหรอเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่นั่งใหม่ดิ เออ เคมึงเป็นไหมเนี่ย
เหมือนมาก
อยู่ตรงนั้นนะ โอเค มาพร้อมค่ะ
ขอนั่งด้วยนะคะ
ครับ
ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
พีเคครับ
วันนี้กลับดึกไหม
ไม่ดึก โอ้โห แล้วขับทำไม
5 4 3เดินมา ยืนก่อนปุ๊บ ทำเลย
เอาคนหนึ่งครับ
ตาเดินมา เป๊ะ
ได้ ไม่ต้องมองกล้องถูก
ไม่ต้องมองกล้อง หิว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 ผู้ชาย หันไปมองกูบ้าง เอาไป
พี่ฮายก็จะ
เคเดินมาแล้ว
insert ตัวเองด้วยเนี่ย
กูจูนเมื่อกี้ดีเอาใหม่เอาใหม่โฟกัสที่กูแล้ว
มองแบบหัวจุดเท้า
ใช่ไม่มองตามกูเดินไปเลยนะ5 4 3 2มองโอ้ยดีอุ้ยอีแรก อะไรนะ
ไม่
ใหม่คือใหม่ดาวิกา
ใช่
เนาะนึกว่าใหม่คือแบบว่าศพใหม่อะไรอย่างเงี้ย5 4 3 2กูเป็นน้องเค เขินจังเลยอ่ะเขาไม่รู้หรอกแต่ฉันเขินนะ อะไรอะมาตัวเอง เฮ้ย เคโทรเรียกรถพยาบาลดิ มึงต้องไปแล้ววันเนี้ยเพราะกูหันไปแล้วรอบนึง ความแรกมันมาแล้วความแรกตัวกูมาแล้วอย่างนั้นลุกไป ไปค่ะลูกสาวไปจูนมึงต้องเดินมานั่งมึงต้องนั่งท่านั้นไหนลองนั่งให้ดีที่สุดดิ แล้วคุยแล้วห้ามมองกล้อง
ขอนั่งด้วยนะคะ
เอาใหม่เลย เคไม่สนใจพี่จูนเลยเค ไปใหม่เลย เอาอีก เออ เออ เออนั่นล่ะ
จิบมะนาวจิบมะนาว
นี่
มันต้องเปรี้ยวกว่านี้
แต่มันได้อยู่ผู้ชายก็เป็นประมาณนี้แหละ เอาใหม่นะเอาใหม่ก็ได้5 4 3 2ไป อย่าร้ายจูนอย่าร้ายอย่าร้ายเกินอย่าร้ายเกินอย่าร้ายเกิน มองเขาบ้างมองเคก็ได้มองเคแต่เคไม่ต้องมองไปเคเริ่มเมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยดีมากกูเล่นดีจังเลย ไป ไปแล้ว อุ้ย สำเร็จ เสร็จฉันแน่คืนนี้ มองกล้องทำไม
กูหลงอ่ะ
ไม่ซีเรียสได้อยู่ สำเร็จแล้ว เรียกใครดีกว่า มันล่าเริงไปหน่อยอ่ะ สำเร็จ เอ้ย ไปเลยกู อะไรเหรออย่างเงี้ย ฮะ แค่ยักหน้าลงสิยักหน้าลงยักหน้าลง แค่นั้นแหละโอเคเริ่มเมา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  Oh shit Oh shit ไปไปไปล้มล้มล้ม โอ้ shit เลิศ หุยอีกนิดนึงอุ้ยดีมากดีมากเมื่อกี้ดีแต่กูไม่ทัน ไป ผมเรียบร้อยปะเนี่ยดีนะ
สวยมากสวยมาก
ตรงนี้ตรงนี้
เราหาว่าชมก็บอกว่ากล้องเลย
จริงป่ะเพราะตอนนี้เคเมาอยู่นะเคอย่าลืมใครไม่เชื่อคำพูดคนเมานะ
เออแบบนี้ก็ได้ไง
มันไม่เอามัน
สั่นอะไรขนาดนั้น
ไม่สวยแค่สะดุ้งเฉยๆสะดุ้งก็พอ
หนึ่งสองสาม action
จะดูกูทำไมเนี่ยดูกูทำไม ใส่เลย ว่าไงจ๊ะ
เล่นออกมาอีกหน่อย เดินมา
อ๋อ คิดถึงเหมือนกันนั่นแหละ เราคิดถึงเขาปะ อุ้ยทำไมอ่ะเหนื่อยปะจ๊ะ คิดว่างั้นแหละคิดว่าแมลงวันมันน่าจะเป็นสีส้มนะ มันไม่ควรจะเป็นสีเขียวด้วยซ้ำ มันควรที่เอาแมลงวันไปใส่กะเพราหมูกรอบได้ตัว เป็นไม่ได้ไง ตอนนี้กูรอจูนเรียกอยู่มันไม่เรียกกูสักทีเว้ย โอเคอ่ะโอเคแต่เคกระดกแบบว่าลองตาหน่อย อ่ะจูน เอ้ยมองกล้องทำไม
ไม่หลงอ่ะ ไม่กูหลงมึง
ดีดีดีหน้าดีมากเมื่อกี้5 4 3 2ไป โอเคไป ดีแหมแรกๆมาทีละเทคจังเลยแต่หลังๆอ่ะโหเทคเดียวเทคเดียวเก่งว่ะ5 4 3 2เนี่ยเนี่ย เล่นไปเล่นไป มองกล้องทำไมหรอ
หลงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องเทจริงก็ได้ ขอเทอีกรอบนึงเทแก้วเปล่าก็ได้อะ เนียนๆยกแก้วขึ้นมาปุ๊บ แล้ว ดูมองน้องต่ออย่ามีพิรุธสิ ดี ไม่เหรอ อ่ะ โอ้มาโอ้ย เปียกเลย
ขอใหม่ขอใหม่อะไรนะ
จะพูดทำไม เห็นปะ
พี่จะ
มาเปียก
จะพูดทำไมอ่ะ
แปลว่าอะไรวะ
นี่เหรอ มาขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวมึงขี่มาอีก เค
อย่าขำสิ
มึงอะเหมือนคนเมานะมึงว่าไหม เอาไหม กูไม่เมากูเหมือนคนเมามึงเนี่ยแล้วก่อนนะมึง
หน้าร้อนหมดเลย
ไม่เกี่ยวกับกูแล้วนะ อีกรอบหนึ่งนะมึงนะ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
มึงเหมือนปล้นเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวกูจะชี้มึงก็ได้โทรศัพท์ มึงก็บอก
เอาไว้กับมึงอะ
ก็รักกันนะ
เอาไว้กับมึงอะได้นะปุ๊บจูมึงเล่นเต็มที่นะแต่ห้ามมองกล้องค่อยตอน
ไม่พี่ฮายต้องดึงแขนเกี่ยวก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปพาดบนไหล่พี่ฮายพี่ฮายก็พยุงขึ้น ไม่ใช่นั่นมันเอว
ไม่ใช่เหรอโอเค
ได้
โอเคตลกกับมุกนี้ดีว่ะ อะไรเคพี่มีหลายมุกตอนนี้ในหัวพี่อะ ฮะว่าไง เอาไว้กับมึงดูกระเป๋ามึงไว้กระเป๋ามึงกระเป๋ามึงนั่นก็แหละกระเป๋ามึง โอ้ จูมึงช่วยประคองแต่ว่ามึงไม่ต้องแบก ความเร็วความเร็วความเร็ว ก็ไว้กับมึงนี่ เอาไว้กับมึงละ โอ้เช่
ต้องแผนไหมเนาะ
ไม่ต้องแพง
โอเค อ่ะ action ตึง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 ที่วางเท้าก่อน
ไปมาออกไป ได้นะจูเมื่อกี้
ยกเอ่ยยกขาปึ๊บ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 ที่วางเท้า
เอากุญแจรถเหรอ เร็วเร็วเร็ว ไป
ดูนะ
ไป
หน้ายิ้มให้บ้านเลย
สตาร์ทรถได้ไหม
เพื่อนเป็นทุกอย่างจริงๆ
สตาร์ทรถยังไงวะ สตาร์ทรถยังไง
กดซ้ายไงกดสตาร์ทซ้ายกดสตาร์ทขวากำเบรกซ้าย
ปิดก่อน โอเคต่อเนื่องนะ5 4 3 2ไป เยี่ยกระเป๋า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 
อุ้ยไม่ทันกล้องว่ะ
ถอยได้ถอยได้ถอยเลยเดี๋ยวเอาแบบว่าถอยรถไงแล้วก็เอากระเป๋ามาให้ถอยอีกถอยอีก
เออ
ถอยไป
ถอยอีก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 
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
ถอยอีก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 เอาเลยเอาเลย
เรียกกูเรียกกู จูนเอาใหม่เลยบื้นหน้าแล้วถอยมาใหม่เมื่อกี้เทเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว
5 4 3 2ถอยอีกถอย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 
ไป ถอยมาเร็วถอยกว่านี้ถอยกว่านี้
ถอยถอยอีกถอยอีกถอยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถอยอีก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 พอพอพอ
พอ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  ขาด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 
เจมันจะเห็นเจนะเจต้องก้ม5 4 3 2ไป กระเป๋า
กระเป๋า
5 6 7 8
ไปเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บ วันนี้เอา เดี๋ยวกูวิ่งมาเอาก่อนดีกว่า
โอ้
เอ๊ะ
กูก็เริ่มตึงแล้วเนี่ย
ทำไมหน้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมองกล้องวางมายิ้มให้กล้องก่อน หันไปมองหน้ากัน ยิ้ม มองกล้อง
กูเขินน้อง
เอาได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้จะได้แล้วเนี่ย
จบเองแล้วพี่แค่มองกล้องจนตรงกลางเมื่อกี้เอง
กูเขินน้องอ่ะ
มองกล้องยิ้ม โอเค มองหน้ากัน ยิ้มมองกล้อง นี่ นี่นี่ จูนกูว่ามึงน่าจะถูกคู่แล้วแหละ เออ ไม่มีกล้องไม่มีกล้องตัวนี้มีกล้อง
ทำไมพี่เชียร์หมุนนะ
เออ เออ นี่เออหวานหวานไม่ต้องมองกล้องเออตาม feel เลยเออเออเออ ต่อไปหันหน้ามองตรงบ้างมองตรงมองตรงทำไปเปลี่ยนดิไป สวยๆนะหิมะตกหิมะตกที่รักจ๋าดูหิมะสิจ๊ะถอยหลังถอยหลังไปนิดนึงเอาอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออเล่นกับหิมะหน่อยเออนั่นแหละเออเออหิมะตกวู้จูนเป่าหิมะเป่าหิมะเอาหิมะมาไว้ที่มือไว้ที่มือเอออุ้ยเออไหนได้ยัง เจเจมันคือไหมดูท้องพี่จูนดิ
ไหนดูกล้อง
มันสูงไปอ่ะ
ไม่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 มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เขากูโตแล้วไง
ใช่
เคสใส่แว่นให้หน่อยดิอยากให้ดูมีอายุนิดนึงอ่ะ โอเคดีมาก จูนเหมือนคนท้องจริงมึงเชื่อกูป่ะ
จริงเหรอ
โคตรเหมือนเลย
ถ้าเกิดว่ากูท้องจริงๆผู้หญิงก็ต้องอึดอัดแบบนี้เหรอเนี่ย
ใช่
ต้องเปลี่ยนเสื้อให้น้องใหม่
ใช่
เล่นวิดีโอแล้วตอนนี้ น่ารักอ่ะ
ลูกมันอยู่สูงจริง
เออใช่ ไม่มีที่ให้นมวางแล้วอ่ะ
โอเคนะ เออมองหน้ากันนิดนึงก็ยังได้เอ้ย มองกล้องมองกล้อง บ๊ายบายหน่อย
น่ากลัวว่ะเฮีย
ดึง
อย่ามาตลก
ดูนะลูกกูตกตกปุ๊บลูกกูตรงได้ลูกกูไปได้
เหมือนเอเลี่ยนอะอีดอก
ดูดิหัวลูกกูหายตรงนี้ตรงนี้มันแบ่งไปอ่ะ
น่ากลัวว่ะเออ
มันใหญ่ไปไหมอ่ะ กูคิดว่ากูไม่ได้ท้องใหญ่ขนาดนี้เอาหมอนออกเอาแค่เสื้อก็ได้มั้ง พ่อมกปกเอาไปปักป้าป้าไปหน้าเลยไปไหนหัว ไม่มีอารมณ์อะไรตอนนี้เลย กูเบื่อแม่มันจังเลย โอ้โห แม่มันบิวดีว่ะ เรียบร้อยออโต้ bye bye กล้องใหม่
บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye อุ้ยทั้งน่ารักจังเลยวันนี้อ่ะขอบคุณมากค่ะ
มีแรดอยู่ยากแรดมากอยู่ได้ผู้ชายส่วนใหญ่แพ้ทางดาวอยู่มีแรดอยู่ยากหรือต้องแรดมากๆผู้ชายถึงมีพรากงั้นอยู่ยากพวกแรดชอบพา ผัว